สวัสดีค่ะ พบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ ร้านขายรถไถมือสอง ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้นะคะป๊อปปี้มาจัดโปรสุดพิเศษนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สี่สิบ แรงนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี สอง ชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วน้ำไม่ดัน เครื่องไม่ไอค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันนะคะ แล้วก็จะไปทดสอบการทำงานคร่าวๆนะคะ เดินหน้าถอยหลังค่ะ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง คันนี้นะคะ มีปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยบางจุดนะคะ ก็จะมีด้านหน้าตัวคานนะคะ บังโคลนซ้ายขวาแล้วก็หลังเบาะค่ะ ที่มีการเก็บสี นอกนั้นก็เป็นสีสันเดิมค่ะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของจุดนี้นะคะ กับจุดนี้นะคะ จะเป็นสีสันเดิมนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ กระทะล้อเราก็เก็บสีเก็บสวยให้ค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะ พี ที โอ ก็ใช้งานได้อีกยาวนาน คันนี้จัดโปรสุดพิเศษเลยนะคะ ราคาท้ายคลิปค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวผานนะคะ ก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผานห้าใบยี่สิบสองค่ะ ผานห้าใบยี่สิบสอง ใบผานก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนาน โครงผานตาช้างนะคะ ผานห้าใบยี่สิบสอง ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เบาะไม่ขาดค่ะ เบาะไม่ขาด หลังคาไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ชั่วโมงการใช้งาน คันนี้นะคะ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงค่ะ สองพันห้าร้อย ชั่วโมงไม่เดิมแท้นะคะ ลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถไถนะคะ พร้อมใช้งาน ก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สี่สิบ แรง คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบค่ะ เดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเครื่อง เครื่องเดิมปั๊มเดิมนะคะ สตาร์ทติดง่ายค่ะ น้ำไม่ดันนะคะ เครื่องไม่ไอค่ะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะคะ เครื่องเดิม เดี๋ยวจะพาไปทดสอบการทำงานคร่าวๆนะคะ เดินหน้าถอยหลัง หางไม่ตกนะคะ พี ที โอ ค่ะ พี ที โอ ใช้งานได้ปกตินะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ ขับโควิลใช้งานได้ปกตินะคะ ขับเคลื่อนสองล้อได้สี่ล้อได้ค่ะ ลูกหมากก็แน่นๆนะคะ ลูกหมากแน่นๆ ลูกปืนแน่นๆ พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องดีเกียร์แจ๋วค่ะ น้ำไม่ดันเครื่องไม่ไอนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนนะคะ ปี หกสาม ค่ะ จดทะเบียนปี หกสาม เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี สอง ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ คันนี้มีเก็บสีเก็บสวยบางจุดนะคะ ก็จะมีด้านหน้าตัวคานบางคนซ้ายขวานะคะ แล้วก็หลังเบาะค่ะ ที่มีการเก็บสีแล้วก็กระทะล้อ ตรงนี้ก็จะเป็นสีสันเดิมสภาพเดิมนะคะ ราคาจัดโปรค่ะ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ สี่สิบ แรงคันนี้นะคะ โทรติดต่อสอบถามค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรามีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาแม็กซี่ แล้วก็ฟอร์ดค่ะ ฟอร์ดก็เข้าใหม่นะคะ หรือว่าลูกค้านะคะ หาอุปกรณ์การเกษตรค่ะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ร้านเรานะคะ มีจัดโปรสุดพิเศษและรถไถหลากหลายรายการค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ